ขอนบินจ้าพี่นะเต็มขอนเลย
กินบ่
คนหมานหมานไข่จั๊กจั่นหมานเห็ดบด
นี่ไง เดินไปเรื่อย
พี่น้องแม่นอยู่บนนี่
อืม
นี่จ้ะอันนี้หน้าตามัน
แล้วสติ๊กถือ
ก็ถือว่าแม่นแน่ๆเลยนี่ดินี่ดิ
เม่นพูด โอเคมันรู้จักบ่เคนเบิ่งในคลิปได้อีกบ่จำได้เลย
นี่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 โอเค นี่ดินี่ดิ มันบ่แม่นไข่จั๊กจั่นมันคือไข่เพี้ยอย่างสักอย่างนี่แหละแต่มันกินได้จ้ะ นี่นี่นี่บอกแค่นี้
อืม บ้านเราเป็นไข่จักจั่นครับ ที่เป็นขายในตลาด
แม่น สวัสดีจ้ะพี่น้อง หลังจากที่กลับมาจากป่าหน่อไม้เลย บ่าวเคนชวนมาตัด
สวัสดีครับ
ตัดฟืนตัดไม้บ่าวเคนจะเอาไปทำ เป็นนี้
ทำ ต้นไม้บ่เคน
ลงต้นไม้บ่าวเคนจ้ะมาตัดอยู่นาเฮาเดอร์นี่ เรามาเจอไข่เพี้ยหรือไข่จั๊กจั่นจ้ะ
มันหล่นแล้ว
ใจ
อืม
นี่เต็มเลยอยู่ในต้นพุง พี่น้องแม่นอยู่บนนี่
อืม
นี่จ้ะอันนี้หน้าตามัน
แล้วสติ๊กถือ
ก็ถือว่าแม่นแน่ๆเลยนี่ดิ
เม่นพูด
นี่ดิ
โอเคมันรู้จักบ่เคนเบิ่งในคลิปได้อีกบ่จำได้เลย
นี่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 โอเค นี่ดินี่ดิ มันบ่แม่นไข่จั๊กจั่นมันคือไข่เพี้ยอย่างสักอย่างนี่แหละแต่มันกินได้จ้ะ นี่นี่นี่บอกแค่นี้
อืม บ้านเราเป็นไข่จักจั่นครับ ที่เป็นขายในตลาด
แม่น เบิ่งดีๆมันจะอยู่น้ำเปลือกไม้นี่ขาวๆมีต้นพุง
อ้าว มีเปลือกไม้ เบิ่ง เบิ่งมั่งเลยก็ได้
โอ้นี่โอ้บ่แม่น จะกระหล่นเบิดเลยเนาะ แต่ก็มีหลายกว่านี้
หาเบิ่งเขี่ยน้ำต้น
แม่น เบิ่งในต้นมันด้วยแบบนี้ถูกปลายไปเด็กนี่นี่
อืม
เจอแล้วเอิร์ดเด้อ บอกเคนตัดไปบ้างแล้วแหละนี่เด้อ แม่นบอกพี่น้องเบิ่งกันชัดๆเด้อ ไปมีความรู้เขาตึกว่าแม่นนี่ดิ นี่ดิมันจะในต้นไม้ในยามนี่แหละฤดูเพิ่นเลยนี่ นี่ดิที่บอกเคนตัดมานี่ดิ มีไหมเอ่ย ถ้ามีก็จักกระหล่นเบิดละ เลื่อยเลื่อยเครื่องได้สะนี่ดิมีอีดีบอกเคน
มีไหม
มีไหน
แสดงว่ามีทุกต้น
นี่ดิ นี่ดินี่ดิ อยู่น้ำเปลือกไม้นี่
นี่เขียนไปได้ตัวนึงเมื่อกี้
อ่า แค่ออกมา เอาไปมุกใส่เกลือ ใส่ใบตองจ้ำข้าวเหนียว โอ้แบบนี้
หาวุ่นเลยครับ
แช่ตู้ไว้ก่อนไม่อย่างข้าวเหนียวสติ๊กเบิด ช่วงนี้กินข้าวเจ้าหัวเคียนเจ็บแขวหรือหุงตะเข่า
เลาะหาก่อน
ไปเลาะหามึงดู เหลืองๆจ้ะตัวเพิ่นแตกออกมา บอกเคนว่าได้อีกสองโตจ้ะตัดอีกต้นนี้ เห็นดิ สติ๊กเลาะหาตามต้นแล้วจ้ะ มันบ่อยู่ต่ำ
อยู่สูง อยู่สูงให้ดิ
มันอยู่สูง
ให้ดิให้ดิ ในต้นเขาก็ได้
ฮะดิ
อันนี้ หนักอยู่นะ อันขาวๆ
เออแม่นอีดีนะ ว่ามันอยู่สูงระยะระยะเขตหัวเฮาเนี่ยบ่ค่อยเห็นจ้ะ
แม่
นี่เดี๋ยวบ่เคนเห็นอยู่ตัวนี้ นี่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 แม่เห็นอยู่ นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่ นี่จ้ะเห็นบัน ดิ
น้ำเสียไป
เขี่ยเลยเหรอไม่ใช่บอลล่น หายวะ
บ้า เป็นเด็ก ตัวปักใหญ่
อืม ดิ ดิ เฮ้ยสิพอมุกเลย เออพาพี่น้องหาแล้วก็คักเนี่ยจักก็ได้หลายได้นี่เนาะ
ไม่ได้เลย
เออบ่คิดว่าสิมี มีอีดีตัวนี้โอ้ยบ่คิดได้ไหนเอาตัวนั้นนะหาไม่เย่ดู
อ่าไม่เย่
นี่นี่นี่ไม่ตัวนี้หักได้นี่
ไม่น้อยๆอยู่ นั่นแท้ เห็นแป๊บ
เห็นแวบๆพี่น้องเห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็ดขอนจ้า
เห็นแป๊บ เห็นแป๊บเว้ย เดี๋ยวค่อยค่ะ
นะ ขอนบินขอนบิน
อ่อนอ่อนๆเลยนะสติ๊ก
แม่น โอ้พอดีไปใส่แกงหน่อไม้ก็ยังไม่ได้แกง นะขอนบินจ้าพี่นะเต็มขอนเลย
บอก ออกก่อนนอน
เอาเอา มีติดถุงมานำ
อ่อนๆแน่แบบนี้นะ
แม่นจะอ่อนๆ เกือบเกะ ดอกยังนิ่มอยู่เลย
ไว้นะ
เด็กโอ้ยังอ่อนอยู่เอาไปซอยแกงใส่หน่อไม้
ยังอ่อนอยู่
คนหมานหมานไข่จักจั่นหมานเห็ดบด
เดินไปเรื่อย
เห็นไหม อาซาอย่างมือนึงแล้วเป็นเห็ดกระด้าง แข็ง
อืม โอเคมักนี่เนี่ยย่ำนึบนึบนึบบ่อยแรกแค่เทื่อแซ่ ย่ำดูดน้ำดูดน้ำเพื่อเพื่อน
คนหมาแล้วพี่น้องเอ้ย จำไว้เด้อบัดนี้ มันก็มือใหม่ก็จังเอามือ
โอ้
เมื่อแล้วบ่ ชุดแล้วบ่
สวยมากเลย
เหยียบไข่อันนี้ซะ จ้ะ
จักจั่น
ไข่จักจั่นหรือไข่เพี้ย
ตอนเขาเอิ้นกันจักจั่นแหละแต่วิชาการเพิ่นก็เอิ้นเพียแป้ง
นะ
นี่
เดี๋ยวโอ้ได้สิบกว่าอันสิบกว่าโตอยู่เด้อเดี๋ยวมือใหม่เอามาเลาะอีกเนาะบ่าวเคนเนาะ
โน้ มกจำเข้าอยู่ โอ้ยได้แนว
แกง
กับข้าวแล้ว ได้แนวแกงใส่หน่อไม้แล้ว
นี่เอาใส่นะจ๊ะ ไปมือแบบนี้ มาเบิ่งกันชัดๆพี่น้องจ๋านี่ เพียแป้งบอกแม่นอยู่บอกเพียแป้งหรือไข่จักจั่นที่เพิ่นกินกันค่ะ สติ๊กยังบอกกินเด้อเพราะว่าหนึ่ง สติ๊กยังบ่มีข้าวเหนียวจะมื้อในหุงแต่ข้าวเจ้ามันต้องกินกับข้าวเหนียวเอาไปมก มกใบตองใส่เกลือจักน้อยย่างไฟเอาข้าวเหนียวจ้ำจะมันสิออกรสชาติมันๆทำมันแม่นค่ะนี่ ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์บอกในเด้อนี่ หรือบ่แม่นก็บอกสติ๊กในเด้อจ้ะฮะ สติ๊กคือเตรียมเครื่องแกงหน่อไม้ไว้นี่ไปล้างเอาไปซอย ยังบ่ได้เอ็ดหยังเลยเด้นี่ยังแช่น้ำอยู่แมงกุจีก็ได้ เอาเดี๋ยวสติ๊กเตรียมเครื่องก็จะพาพี่น้องแกงหน่อไม้จ้า มาพี่น้องแกงเรียบร้อยเลยเด้อจ้านี่แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูนโอ้ยแมงกุจีเออแต่กันนี่แกงกะทิ ใส่ไข่มดแดง แกงขี้เหล็ก มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า มามาพี่น้องแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟ ชิมแกงหน่อไม้ใส่แมงกุจีก่อน โอ้หลายสิบปีแล้วได้บริกินแมงกุจีนี่ใส่เห็ดพร้อม ใส่ผักขาหอมๆ ข้าวเที่ยงเด้อจ้ะ อืม อืมแซ่บหน่อยเลย แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงแต่เป็นแกงแบบแกงกะทิ ใส่หมูสามชั้น ขั้นตอนตอนแกงบริแกงให้เบิ่งเด้อ พามาแซ่บเลย อืม
มัน
ต้มสองน้ำพุ่น มันเนาะ ละกะคักละกะคัก แซ่บขนาดเลย ผมมีข้าวเหนียวมือเลยเขามีข้าวเหนียวสิมุก ไข่ปันพี่น้องกินไข่จักจั่น
หาเพิ่มอีกก่อน
อืม โอเคว่ายังหาเพิ่มอีกก่อน แซ่บ แซ่บเลยหิวข้าว ทำกันนี่แหละเนาะ
กัน
กินพวมหิวหิวกินอย่างก็แซ่บ แต่เห็นแซ่บสุดกับแกงกะทินี่ละมันครับ อืม แมงกุจิ เด็ดปีกใส่ขี้ เอามาแกง
ตัวใหญ่เนาะ
ไว้มันมันนะ เฮ็ดกับพอดีพอดีเลย
อือ
เต็มโคนมาใส่แกงหน่อไม้พอดีเลย
ลืมลืมเฮ็ด
โจ๊กกรุบกรุบ
เออ
อากาศก็เป็นอึมครึมมื้อนี้นะบดเข่าบดออกว่าจะเอาพริกออกมาตากก็บ่กล้าตากย่านฝน หืมอ้างพี่น้องสำนี้เลยจ้ะนี่แหละพากันไปหา ไปตัดฟืนเอาเหมือนไปตัดไม้มาทำ
ลง ตุกต้นไม้ของบางเฮน
ถ้าไปเจอไข่เพี้ยหรือ
ไข่ไข่ทัน
ไข่จักจั่นเนาะเพื่อนเพี้ยแป้งเนาะ
เจอเฮ็ด เจอเฮ็ดพร้อม
นี่แล้วก็เอามาแกงทำเมนูกินข้าวเที่ยงจ้า
พอดีเลย ในในยานกินพร้อม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า